สวัสดีค่ะ ครูใบเฟิร์นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ ค่ะเด็กนะคะรับความรู้สึกสัมผัสจากผิวหนังทั่วร่างกายเลยค่ะ รวมถึงในช่องปากด้วยนะคะ ในเด็กเนี่ยพอคลอดออกมาแล้วตั้งแต่เป็นทารกเลยเขาก็จะได้รับสัมผัสนะคะ จากการดูดนมของคุณแม่นะคะ การโอบกอดหรือว่าการอุ้มของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กได้รับความรู้สึกด้านสัมผัสเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะไปบูรณาการที่สมองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าการบูรณาการนั้นดีนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดกลืนนะคะ ด้านการกินค่ะ การความรู้สึกผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะคะ ความมั่นคงทางอารมณ์ค่ะ ความไว้วางใจต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมถึงเป็นพื้นฐานในการมีสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กนะคะมีการบูรณาการสิ่งเร้าสัมผัสที่ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้เด็กเนี่ยกล้าที่จะหยิบจับหรือว่าสำรวจสิ่งแวดล้อมนะคะ กล้าที่จะคลานไปยังสถานที่ต่างๆ ส่งผลต่ออะไรคะ ก็ส่งผลให้พัฒนาการของเขานะคะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กก็เช่นเดียวกันรวมถึงนะคะ เด็กก็จะกล้าเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะคะ กล้านั่งเล่นข้างๆเพื่อน หรือว่าไปยังสถานที่ใหม่ได้นะคะ โดยที่ไม่กลัวสิ่งแวดล้อมใหม่ๆค่ะ ในเด็กบางคนนะคะ ที่มีการบูรณาการต่อสิ่งเร้าสัมผัสที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าบกพร่องไปเนี่ย เขาก็จะมีความกังวลนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เด็กนะคะก็มักจะทานอาหารซ้ำเดิมนะคะ เช่น ทานไข่เจียวทุกวันเลย พอใส่หมูลงไปแล้วทานไม่ได้ค่ะ เป็นสัมผัสที่แปลกใหม่นะคะ หรือว่าหลีกหนีอาหารใหม่ๆนั่นเอง เช่น คุณแม่ลองให้ทานอาหารแปลกใหม่ เขาก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะคะ หรือว่าเป็นเนื้อสัมผัสที่แปลกไป เขาก็ไม่สามารถทานได้ค่ะ หรือว่าในเด็กบางคนนะคะ หลีกหนีการตัดเล็บนะคะ หลีกหนีการตัดผมค่ะบางคนนะคะก็ไม่ชอบให้มือเลอะหรือว่าสกปรกนะคะ ไม่ชอบให้มือเปียก ส่งผลต่ออะไรคะ ก็ส่งผลเมื่อเด็กเข้าเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะต้องไปจับดินสอ จับสีเทียน จับสีชอล์กนะคะ หรือว่าทำงานศิลปะต่างๆ มือก็จะต้องเลอะกาวเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขามีการบูรณาการที่ไม่ดีเนี่ย ก็จะส่งผลอย่างมากต่อเรื่องนี้นะคะ เด็กก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมนั้นได้ค่ะรวมถึงนะคะในเด็กบางคนเนาะก็ไม่ชอบเข้าไปยังสถานที่ที่มีคนอื่นหลากหลาย เพราะว่าไม่ชอบให้ตัวเองเนี่ยไปสัมผัสกับเขานะคะ อันนี้ก็ส่งผลต่อทักษะทางด้านการเข้าสังคมเนาะ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะหลีกหนีเลยไม่ชอบเข้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆ ไม่ชอบเล่นกับเพื่อนนั่นเองค่ะ วิธีการส่งเสริมการบูรณาการทางด้านสัมผัสของลูกนะคะ อย่างแรกที่ทำได้เลยก็คือการนวดตัวค่ะ โดยใช้ครีมหรือว่า baby oil นะคะ นวดตัวลูก ให้นวดคล้ายๆกับการนวดแป้งค่ะ เป็นการนวดแบบลึกแบบ firm นะคะ ไม่นวดแบบแผ่วเบานะคะ แบบลูบๆไม่เอา ให้นวดแบบกดๆเหมือนการนวดแป้งค่ะ อย่างที่สองนะคะที่ทำได้ก็คือพาลูกไปเล่นบ้านบอลค่ะ ลูกจะได้รับสัมผัสที่หลากหลายนะคะ จากลูกบอลที่มีอยู่เยอะๆค่ะ อย่างที่สามนะคะก็คือการให้ลูกเล่นดินน้ำมัน เล่นสลามหรือว่าแป้งโดค่ะ ก็ช่วยส่งเสริมด้านสัมผัสได้นะคะ นอกจากนี้การเล่นทรายนะคะ ก่อปราสาททรายก็ได้ หรือว่าจะเป็นการหาของในถังถั่วก็ได้ เช่น คุณพ่อคุณแม่มีโมเดลสัตว์ใช่ไหมคะ ก็เอามาซ่อนในกระบะที่มีถั่วอยู่เยอะๆ หรือว่าซ่อนในถังข้าวสารให้ลูกเนี่ยหาตัวสัตว์ออกมาให้เจอ อันนี้ก็ส่งเสริมด้านสัมผัสด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นการให้ลูกนะคะเล่นฟองสบู่หรือว่าเล่นครีมโกนหนวดของคุณพ่อก็ได้ค่ะ เอาถาดมานะคะ แล้วก็บีบครีมโกนหนวดลงไปให้ลูกใช้มือวาดเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ให้ลูกเนี่ยหยิบอาหารทานเอง โดยที่เราก็ต้องทำความสะอาดโต๊ะให้ดีนะคะ แล้วก็หั่นอาหารเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ลูกได้ใช้มือสัมผัสอาหารที่หลากหลายเข้าปากนะคะนอกจากนี้นะคะ ในเด็กที่เริ่มโตขึ้นเราอาจจะให้กิจกรรมที่ยากขึ้นค่ะ เช่น ให้ลูกนะคะช่วยทำอาหารกัน ทำขนมกันนะคะ หรือว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ก็ได้ ทำศิลปะก็ได้ใช้มือนะคะ จุ่มสีน้ำแล้วก็ระบายสีก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมด้านสัมผัสอย่างดีค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ